ได้เอา ดูก่อน ผมใจก่อน
ผมใส่ก่อน พรุ่งนี้ไปไหมเนี่ย พรุ่งนี้ไปไหม
ฮะ
เอาวะ
มึงว่ามีของหรือเปล่า
แล้วนี่ไม่ใช่เหรอ
ฮะก็มีแต่ของใหม่เยอะ
นี่ขับรถมาจากนู่นกันเลยเหรอคลองอะไรนะสิบเอ็ด
ของเปียก
เออของแปด
แปลไหมของ คือจะ ลงคลิป ตุ้ยอย่าไปตัดคลิปคลิปลงแต่ตุ้ยไม่เห็นหน้าพี่
คนก็ดูเยอะอยู่นะยอดคนดูอ่ะ
หรืออยากจะออกกล้องออกกล้องไหม
พี่อะนะไม่กล้า ตอนเนี้ยไม่กล้า แต่ก่อนอะกล้าตอนเนี้ยไม่กล้าเพราะไม่ได้ออกนานแล้วเลิกขายเลิกอันนี้มาเป็นสองปีแล้วก็มาขายผ้ากับพี่เอกอะก่อนพี่เอกเขาขายคนเดียวไง
เอา
แต่ก่อนพี่เป็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้แต่ก่อน แต่ก่อนพี่เป็นแบบนี้ <laughs> แต่ก่อนขายเสื้อผ้าไง
เอา
เออนู่นนี่นั่นผอม เดี๋ยวนี้ไม่ผอมแล้ว ลดยากด้วย
อยากให้ดูตอนตุ้ยเดฟมากเลย
มันไม่ตรงกันไงเวลาเนี่ยใช่ปะล่ะ
เมื่อ
พี่ไปหาใน TikTok พี่ก็หาไม่เจอนะเชื่อไหม
หาใคร
ช่องเราแหละแต่พี่ไปหาใน YouTube อะพี่เจอ
เหรอ
มันมันจะขึ้นยอดวิวคนดูใช่ไหมในในใน
คนดูเยอะตุ้ยอ่ะ
เออ ใน YouTube อะ
ตุ้ยขาย ฟ้าแท้ตุ้ยบอกแท้เลยนะเก๋ตุ้ยบอกเก๋เลยนะ
เออ
แต่คนชอบเอา ชอบเอาไปวัดดู ตุ้ยก็จะบอกว่าเพื่อตุ้ยตาไม่ดี แต่เราก็ขายไม่แพงไง
ถ้ามันขายได้มันก็ auto อะถ้าขายไม่ได้ก็ เพราะไม่ได้ทำอะไรแค่เขาแค่ไปขายอะบางอย่าง